เจ้าการเปิดใส่ทางด้านโฟอาร์ไปนี่ไงเน็ตฟลิกบอกยิงไม่ตายอย่ายิงครับตรงนี้ครับเจอทางด้านของเน็ตฟลิกสวนหายไปเลยครับตรงนี้ครับเอ้าแล้วตัวเองก็ตายเหมือนกันตรงนี้เอ้าแต่น็อก 2 ดิวน็อก 2ดิวน็อกใส่ทางด้านของเด็ดกอนและฮาร์ดี้ครับตรงนี้ครับโอ้โหแล้วพยายามจะเก็บ
การเล่นฝั่งโอ้โหโดน คา 98เข้าไป เอาเฮ้ยไอดิว น็อกสองเลย
kill ต้องเก็บ kill แล้วน้อง FA มี ice wall อยู่7 คน 7ลูกรวมกันโอ้โหแต่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแชมป์
perfect shot ไม่มีแล้วครับตรงนี้ครับไม่มีแล้วแล้วแต่เกรดเอ้า
เฮ้ยเอาดิไอดิวหัว
ดิวเวอร์ไอ้เหี้ยโปและเวอร์
สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ X นะครับจากช่อง exp channel นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปแอบดูน้องๆซ้อมกันนะครับผมโดยที่วันนี้เนี่ยผมจะมี นักแข่งคนใหม่เอามา test ด้วยนะครับผมเอามาจากไหนไม่ได้เป็นนักแข่งมืออาชีพนะครับก็เอามาจากน้องๆที่ไต่ rank กันนะฮะที่ส่งโปรไฟล์มาให้ผมดูนะก็มันมีเข้าตาอยู่คนหนึ่งน้องส่งมาประมาณ 900 กว่าคอมเมนต์นะพี่ไล่ดูหมดแล้วนะฮะมีโดนใจอยู่คนหนึ่งอ่ะพี่ขอเลือกคนที่แจ่มที่สุดนะฮะก็วันนี้จะใช้ชื่อใน PS Test นะครับจะลงห้องซ้อมใหญ่นะครับห้องซ้อมโปรลีกเลยนะครับทั้งหมด 6 เกมด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน้องเล่นได้ไหมนะครับผมและวันนี้นะฮะก็ เป็นห้องซ้อมที่เดือดมากๆนะครับเพจ KOG.PoseiTang นะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้นะฮะแล้วก็ลิงก์ติดตามนะครับสามารถกดดูช่องห้องซ้อมนี้ได้นะครับใต้คอมเมนต์ description นะครับผมก็มีซ้อมทุกวันนะฮะ รอบ2 ทุ่มจนถึง4 ทุ่มนะครับผมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับถ้าพี่ไม่ได้มาทำคลิปหรือว่าพี่ไม่ได้ไลฟ์สดแล้วพวกเราอยากติดตามน้องๆ PS ซ้อมทีมไปติดตามได้นะฮะที่ description ลิงก์ใต้นี้นะฮะเพจ KOG.PoseiTang เดี๋ยวพี่ปักหมุดให้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมเกมแรกกันเลยดีกว่านะว่าน้องๆเล่นเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปกันเลย
เปิดตัวแล้วกับ skin สุดเท่ใน skin ice wall ฉลอง Booyah Day 2021 กับ skin ice wall รูปหัวกะโหลกสีเหลืองในธีม Booyah Day เพียงเติมครบ 299 เพชรรับเลยทันทีแบบฟรีๆจัดหนักจัดเต็มระยะเวลาของกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน 3 วันเท่านั้นจัดหนักจัดเต็มกับ Free Fire และ Free Fire Max ที่ Garena Free Fire Thailand เปิดแล้วตามคำเรียกร้องจากสาวขาซิ่งกับ skin ชุดนักฆ่าสาวสุดเท่ที่คุณจะต้องตกหลุมรักเธอ กับการออกแบบชุดที่ได้รับคำชมมากที่สุดว่าเป็น skin ตัวละครผู้หญิงที่สวยมากๆ และน่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่ง skin ชุดสุด rare ที่รอให้คุณมาเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ เพียงสะสม token box นำมาแลกชุด Sunscale Slasher Bundle นอกจากนั้นยังสามารถนำมาแลกไอเทมโปรดอื่นๆ ได้อีกมากมาย ที่ร้านค้าในเกม งานนี้บอกเลยคุ้มสุดๆครับจัดหนักจัดเต็มกับ Free Fire และ Free Fire Max ระยะเวลาของกิจกรรม ตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 3 ธันวาคมนี้ที่ Garena Free Fire Thailand
สูงอยู่แล้วแล้วโจนา headshot ใส่ทางหน้าสต็อปไปครับอ้อมไปขนาดนั้นนะ แง่แล้วหมุนมาตรงนี้หมุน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 ทีมงานหมุนกล้องครับตรงนี้ครับหมุนมาแล้วโจนะโดนทางด้านของ
สวยเดียวน็อกโจนะ
PSD น็อกดาวน์ไปเหมือนกัน Perfect Shot ดึงกันขึ้นมาได้แล้วตรงนี้เราจะกำลังจะไปลื้อกันครับตรงนี้ครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยรีโอ้โหเรา regroup กันดีอยู่นะ
ส่วนทางด้านของที่ 12 นี่อยู่คนเดียวเดียวเอ้าแล้วทางด้านของการเอ็กปาระเบิดน็อกดาวน์ทางด้านของเด็กหลงแล้วการเอ็กก็น็อกไปเหมือนกันโดนทางด้านของ PSD
สวยดันเข้าไป ไปเล่นคนหนึ่ง
ขอดูชุดนี้หน่อยแล้วทางด้านของสต็อปเข้ามาเอาเขาดึงกันแล้วนะตรงนี้นะแล้วจะเข้ามาลื้อเปิ๊บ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 ยิงขาตรงนี้ฟุกกี้ขาขาดไปเลยทีเดียวเชียวแล้วมาให้เด็กหลงเด็กหลงปะเปิดโคโน่ก่อนตรงนี้เฮ้ยเด็กหลงให้หัวแล้วเรียบร้อยครับ
สวย
YJ ตรงนี้น็อกดาวน์ไปแล้วเด็กหลงเข้ามา
สวย
ลูดใส่ทางด้านของฟินิกฟอนเรียบร้อยครับเพอร์เฟกช็อต3
โอเค
kill ตรงนี้เจอกับทางด้านของ
เราต้องแชมป์
C G G G
มาทีจีมา
3 4อ้าว4เท่านี่หว่า 4 4ครับกับ C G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  ครับตรงนี้ครับ
โอ้โห โมโม่เอาจัดโมโม่เอาจัด
ทำไงถึงลงห้องแบบนี้ได้ครับขอบคุณ30ดาวครับต้องเป็น supporter นะถึงจะได้ลงครับตรงนี้ครับแล้วเรียบร้อยครับระเบิดน็อกดาวน์ไป
เดี๋ยวเอาหน่อยไอเดียวมันถือเคียวไล่แล้วเฮ้ย
Perfect Shot ฟอร์มเอาจังวะหลังๆนี่ฟอร์มดีจัดฟอร์มดีจ๋าเลยว่ะเฮ้ยแต่เขาดึงกันได้แล้วครับตรงนี้ครับแล้วสต็อปเลือดเหลือปติ่งเดียวแล้วโมโม่ยืนจนโอ้โหมึงจะเข้าวงไหมนะโมโม่โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับอย่างนี้โมโม่เรียบร้อยเข้าไม่ได้แล้วโดนดิวน็อกไปด้วยแล้วเทส1
โอ้สวยเดียว
2 3 4ครับน็อกดาวน์ไปแล้วไปเอาฮาร์ดี้มาได้ตรงนี้ดึงกันได้แน่นอนแล้วดาเลนโดดเข้ามาอย่างนี้ดาเลนโดดเข้าบ้านมาอย่างนี้ก็น็อกสิครับเหลือทางด้านของเดชแต่ระเบิดของเดชว่ายังไงชิงกระแพงบับ
ไอเดียว ยังไง ดาเลนเลย นี่สวย อยู่ครบสี่
ให้ไป2เดชเอาไปอีกหนึ่งเดชเอาไปอีกหนึ่ง
เดียว ไอเดียวเขียวฟ้าไอเดียวเขียวฟ้าสวย
เดชเอาไปอีกหนึ่ง เรียบร้อยเดชเอาไปโอ้โหเรียบร้อยครับตรงนี้ครับ7
เห็นไหมพี่บอกแล้วเพชรแชมป์
kill จาก Perfect Shot แล้วเก็บ Booyah แรกของเกมไปครับ
<laughs> ดาเล่นโดนลุมน้อง
ที่ 1เป็นทางด้านของ PS นะ
โดนน้องลุมเซิง3คนเมื่อกี้
7 kill ครับส่วนที่2เป็น CGGG 8 kill นะ
เดี๋ยวเล่นกลับมาสิ้นเดือนนะครับผมเดี๋ยวก็มาซ้อมกันอีกชุดหนึ่งอีกแผนหนึ่ง น้อง support กันดีนะเมื่อกี้เห็นล้มไหมล้มกัน 3-4 รอบนะถือว่าชุบกันได้ขึ้นมาแบบ ไวมาก
BNG 2 kill
ไม่ปล่อยให้ใครตายไม่เหมือน
6 FA 3 kill
ช่วงแรกๆใครตาย ปล่อยอย่างเดียวไม่มีการพยายามที่ไปช่วยเพื่อนแต่อย่างใด
7เป็นทางด้านของ BRN 0 kill อายุจะเด็กจะใครเล่นได้หมดอะไรเรียบร้อยครับโคลาซอนน็อกดาวน์ไปก่อนแล้วตรงนี้ครับแล้วโดน
เอาโหนี่ไงล่ะดิวมันเคาะไปอีกหนึ่งโอ้โหเขายัง
PSD ยิงมาครับ
ชุบกันได้
แล้ว Perfect Shot ครับยิงกดมาตรงนี้นะโป้งป้างโป้งป้างเลยครับตรงนี้ครับ
เอาลงไปเอาอาการไปเช็ดระเบิดแล้ว
ลงห้องพี่หาประสบการณ์เท่าไหร่ก็จ่าย
บึมบัมซัมเบ้
มีโอกาสให้ลงอยู่แล้วครับตรงนี้ครับพี่จะให้ได้ลงทุกวันนะทางด้านของ supporter ครับ
สู้สู้ครับพี่เอ็ก
สวยกัน
นะพี่จัดใหม่แล้วนะพี่จะให้ลงทุกวันแล้ว KOG ครับไปน็อกใส่ทางด้านของซีโร่มาครับตรงนี้ครับแล้ว Perfect Shot โถมแล้วจ้าตรงนี้โถมแล้วแล้วโชเป้เหรอมันชื่อโชเป้เหรอวะตรงนี้ครับแล้วเดดก๊อตล้มทางด้านของเพโซนไปตรงนี้แต่ว่า
เอาไป เอาไปเอาให้หมด
Perfect Shot PSD FA ตีกันนัวเนียนัวเนียไปหมดเลยตรงนี้แล้วเรียบร้อยเด็กหลงไปน็อกใส่ทางด้านของใครมาโหแล้ว
สวยไอเดียว
kill feed มันขึ้นรัวๆเลยอ่านไม่ทันนะตรงนี้นะแล้วเคส1 2 3 4 ไปน็อกมาอีกหนึ่งครับตรงนี้ครับ
สวยน็อกสอง เทียเทสเอาเรื่องจัด
พี่ตังอ่านเม้นหนูประมาณ 90% นะดีใจอ้าว พี่ก็อ่านทุกคนแหละนะตรงนี้นะ
ใจเย็นใจเย็นมีที่อื่นด้วยมึงใจเย็นไอ้น้องไอ้น้อง regroup หน่อยเฮ้ย
ปืนที่โอซาก้าถือปืนอะไรเอาไม่ได้ดูครับขออภัยแล้ว CBGG จบ
ตำแหน่งมันหลุดโลกไปแล้วเฮ้ย
9 ไปครับตรงนี้ครับและ AAA จบ 8 ครับตรงนี้ครับแล้ว
ถอยมาถอยมาถอยมา
KOG PSD FA
เอาได้ยินเสียงปืน อีกมันแจมอีกแน่นอนดูทรงละ
ตรงนี้ซัดกันอยู่เอาแล้วเรียบร้อย PSD ครับ R9 ตรงนี้น็อกดาวน์ไปส่วนออกัสโดนทางด้านของไนท์มอลแลนยิงมาจากไกลๆน็อกดาวน์ไปอีกครับตรงนี้ครับแล้วเรียบร้อย Perfect Shot จะตีต่อเลยหรือเปล่าแล้วปามี่ต้องรับกับทางด้านของ
มันเอาอีกแล้วไอ้ดิวไอ้ลิงกัง มันไปอีกแล้ว
PSD one on one กันอยู่ตรงนี้แล้วเจอกันจ้าเอเบบี้เกิร์ลตรงนี้ครับผม
1-1 1-1 ไอ้ดิวแม่งตึงมาก
แล้วทางด้านของปามี่พยายามจะถอยไปแล้วถอยมาเจอ FA กดอีกตรงนี้เอาแล้วไอวอลซ้ายขวาหน้าหลังเลยเรียบร้อยเป็นสต็อปที่ยิงน็อกดาวน์มาแล้วเหลือทางด้านของ R5 ที่แคมป์อยู่ในบ้านก็ไม่สูงสิงกับใครเลยตรงนี้พี่ตังกับเข้าห้องซ้อมด้วยอะไรวะ
เอาระเบิดใส่ตัวเองวะน่ะ เห็นไหมถ้าไม่มีคนยับยั้งเนี่ยมันชอบบวกจน
อยากลงห้องซ้อมต้องทำไงต้องเป็น supporter ครับจะได้ลงครับนะตรงนี้เหลือ
หลุดตำแหน่งเห็นป่ะ
e v o เหลือ KOG เหลือ
หลายวนได้ตำแหน่งเราฟรีแล้วเห็นป่ะ ลำบากแล้วมึงคันนี้
PSD FA ครับตรงนี้ครับแล้วก็ทางด้านของใครอีกวันแล้วเรียบร้อย BRN จบไปเสียชีวิตจบไปครับ
เล่นจนเสียตำแหน่งแล้ว
The Cat ตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับเดียวก๊อตครับตรงนี้ครับจาก BRN น็อกดาวน์ไปอีกหนึ่งครับตรงนี้ครับแล้วโรบินน็อกดาวน์ไปเป็นทางด้านของ R5 เอานัวตรงนี้แล้ว R5 จะเอาไป2เลยหรือเปล่า FA R5 เอาไปหมดเลยครับตรงนี้เอาเป็นสต็อปเหรอวะ
เอา stop
เป็นสต็อปที่ช่วย
ได้ครับ
R5 ยิงแล้ว R5 ดันเข้าวงมาได้นึกว่า R5 ยิงหมดเลยแล้วเด็กหลงไปน็อกใส่การ X ครับตรงนี้ครับและเรียบร้อยครับตรงนี้ครับ PNG จบไป PSD ตามแล้วเหลือทีมใหญ่หมดเลยครับตรงนี้ครับศึกชิงเจ้ายุทธภพครับตรงนี้ครับ
เฮ้ยมันฆ่ามาเยอะหลายคิว
PSD 4 KOG 4 Perfect Shot 4 โอ้โหหัวแดงเถือกเด็กหลงให้หัวเควินแดงเถือกเลยครับตรงนี้ครับแล้วดึงทางด้านของเควินได้หรือเปล่า
<laughs> ต้องดันเว้ยต้องรวม regroup แล้วต้องดันซ้ายน้อง
ยังดึงได้อยู่ครับตรงนี้ครับพี่ตังระหว่าง
ต้องดันซ้ายเขากด
พระกับเชฟ
KOG อยู่ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยเฮ้ย
ใครหุงข้าวเก่งกันพี่ว่าพระเอาพาหุงบ่อยเหลือเกินนะตรงนี้นะ
ด่วนเลยด่วนเลยต้นไม้ข้างหน้ามีดันเข้าไปเออ
<laughs> มุกนี้พี่รู้ แล้วตรงนี้ครับทางด้านของ KOG เหมือนจะได้เปรียบนิดนึงหรือเปล่าเพราะว่าทางด้านของ
สวยดันให้มันเป็นระเบียบ
Perfect Shot กับทางด้านของ EVOS อาจจะต้องดันตีกันก่อนครับตรงนี้ครับแล้วดันมาแล้วครับแล้วโจนะปาระเบิดเบสใส่ทางด้านของ
ดันเข้าไป อย่าไปวัน M79
Perfect Shot ครับตรงนี้แล้วดิวโดนยิงมาไม้เจ็บดิวบอกยิงยังไงก็ไม้เจ็บแต่สต็อปโซนหัวโจนะไปแล้วแล้วการโดดเข้ามาปาระเบิดเลยหรือเปล่าแล้วเด็กหลงมาเซฟตรงนี้แล้วปาระเบิดข้างๆมาโอ้โหแล้วเด็กหลงไปด้วยเลยครับตรงนี้ครับแล้ว
M79 อย่าไปวัน สวยดิสต็อปโอ้โห เออสวยไป ไปเข้าไป
KOG ก็ลุมเหมือนกันอีวอนกำไปทำมาเสียเปรียบแล้วโดนซ้ายทั้งซ้ายทั้งขวาเลยว่ะตรงนี้ว่าอีวอนบอกว่าไห
เก็บคิวก่อนเก็บคิวก่อนต้นไม้เล่นได้ดิว
วชิวไหวชิวตรงนี้ไหวชิวอีวอนบอกไหวชิวไหวชิวแล้วเรียบร้อยครับการทำไปทำมาเอ้าแล้วไนท์มอลแลนกูเอาไม่ใช่ไนท์มอลแลนครับมัน
ต้นไม้มึงเล่นได้
JLX ครับที่น็อกไปตรงนี้แล้วเควินหัวแตกอีกเอาเฮ้ย
ไอดิวโอ้โหไอดิวคมจัด
เกมพลิกกันทุกช็อตเลยเอาแล้ว JX ก็น็อกอีก
เอาอะเฮ้ยไอดีเทสเอาเรื่องว่ะ
น็อกอีกหนึ่งรอบแล้วไนท์มอลแลนขึ้นไปดึง
ไอดีเทสกับไอดิวมันลิงกังคู่กันเอา
ไนท์มอลแลนขึ้นเอ้าโอซาก้าโดนระเบิดคุดอีกเอาไนท์บอกกูดึงใครวะโอ้โห KOG ไปก่อนเลยโอ้โห
เหลือ 2-1 2แชมป์อย่างเงี้ย
เหมือนจะได้เปรียบแต่เสียเปรียบครับตรงนี้ครับโอ้ยไอ้คุดไอ้แสบจริงๆตรงนี้แล้ว
ถ้าไม่โดนเดอะคุด
Perfect Shot double Booyah เลยหรือเปล่าแล้วโถมใส่ทางด้านของเจ้าคูด
double ลิงกัง double ลิงกัง
โถมใส่เจ้าคูดแล้วดีลูดไป
นี่ลิงกังลิงกัง
ตรงนี้ test เดียววิ่งวนก่อนหนึ่งทีแล้ว test 1 2 3 4ดูเด็ก test เองหน่อยตรงนี้วิ่งวนมายอมให้ตายวงหรือเปล่ายังไม่ยอมเรียบร้อยครับเป็นดิวไปล้วงจากด้านล่างครับเป็น
ลิงกังทั้งคู่ ลิงกังทั้งคู่ โอ้โห
Perfect Shot ตรงนี้เก็บไป2 Booyah โอ้โห เหนื่อย
เรื่อง
เหนื่อย
เหนื่อยเลยคนภาคเหนื่อยเลย
หายใจบ้างนะคะตอนพูดเขาบวกกันอะเหนื่อยแทนพี่ก็เหนื่อยลงไปอ่ะไปดูทางด้านของคะแนนกันหน่อยครับตอนนี้ครับ
<laughs> เข้าเกมที่ 3
คะแนนแล้วเป็น perfect shot นะเก็บ2แชมป์ไป ดาเลนตกงานกูบอกเลย
<laughs>
ดาเลนตกงานแล้วนี่ก็ฝากไปถึงพี่เอ็กซ์ด้วยนะครับดาเลนมามีที่ให้น้องผมด้วยนะครับตรงนี้ครับ ครับ PS ตึงจากทีมดีขึ้นมากถ้าตามฟอร์มปัจจุบันใช่ผมก็ว่าเล่นดีนะ PS เล่นดีครับเล่นดีแล้วบูเวฟครับเข้าไปทางด้านของโบเฮาครับ
เอาไอ้ดิวเอาไปเอาอีกแล้วไม่ยิงไก่ต๊อกตายไอ้ดิวเฮ้ย
โอซาต่อยมวยต่อยหัว
โอ้ เอาตังเอาจับพระหน่อยอยากดูน้องเล็ก
ทีมครั้งเดียวพี่ก็อ่านแล้วนะน้องๆนะแต่ใจเย็นๆครับ stream มัน delay นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
ไอการเอาอีกแล้วสวย
หนูจะตามพี่ไปไหนเอาแล้ว Perfect Shot ครับไปยิงใครมาอีกหนึ่งครับ2 kill ตรงนี้ครับจาก Perfect Shot ครับ เจอกันทางด้านของ YJ ครับ
เอาให้หมด น้อง
แบมรอพี่เมฆ stream อยู่โอ้โหแล้วอีอารีนาครับมาปิดใส่ทางด้านของแอคแท็กออลาตรงนี้ครับ
เอาว่ะ
เรียบร้อยแล้วแล้วเทส1 2 3 4ครับส่งทางด้านของ AA จบไปแล้วเทส 1 2 3 4ไปได้
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
kill ใครมาอีกตรงนี้
เทสโอ้โหไปเอาใครมาอีกวะเนี่ยเฮ้ย
ไปได้ kill มาอีก1 kill ครับตรงนี้ครับไม่รู้จะจับใครเลยกูโอ้โหแล้วเดทเอาไม่ใช่เดทครับดาเลนถอยไปไว้ไหวปะ
เคลียร์เขานะ การเอาว่ะการเอาว่ะ การเอาว่ะทีมอย่างเดียวทีมอย่างเดียว โอ้โห
แล้วฟิกเซอร์ครับไปน็อกใส่ทางด้านของการมาครับตรงนี้ครับเอาแล้ว trade กันไปครับดิว trade เฮ้ยดิวมันเล่นดีเกินไปแล้วว่ะดิวอ่ะ
ไม่ทัน ดิวเล่นดีเกินไปแล้ว
ดิวมันเล่นดีจัดเลยว่ะตรงนี้แต่ว่าดิวอยู่ไกลมากครับตรงนี้ครับเขาดึงกันได้แต่ว่าทางด้านของ Perfect Shot ดึงกันไม่ได้ครับตรงนี้ครับโอ้โห
สไนเป็นคมจัด
แล้วยังไงครับต้องเอาแล้วหรือเปล่าตรงนี้อ้าวแต่ถอยกันเหรอทำไมเขาถอยกันวะ
เอา 3-2เอาดิ
ต้องเอาแล้วนะจังหวะนี้นะ
เราเอา
เอาแล้วครับ
เนี่ยตีต่อตีไม่เป็นไร4-3
อีโซกะ
มีพีเอสเทสก็เท่ากับ
พิมพ์ให้มันยังไม่ถูกเลยนะอีโซนะ
2คนแล้ว
อีโซตึงอีโซก็มาอีโซนนะอีโซน
อย่าโดนระเบิดก็พอ เอาหลังเข้าอีกเอาสวยท็อปไปเก็บมาได้
สต็อปครับไปเก็บทางด้านของ BRN TV คนสุดท้ายเกมไปตรงนี้แล้วดูการโซนของทางด้านบูเวฟชลบุรีหน่อยตรงนี้แล้วเจอกับทางด้านของ Perfect Shot Perfect Shot ตรงนี้แล้วเรียบร้อยโดนบูโดนสต็อป
เอาสวย ท็อป
headshot knock down ไปแล้วสต็อปแม่งเข้าไปเฮ้ยสต็อปไม่โคตรเอาเลยว่ะเหนือหมอกเหนือเมฆนี่แหละเขาเรียกว่ายิ่งกว่าเหนือเมฆคือเหนือหมอกครับตรงนี้ครับนะ
เอาสวยกาโอ้โหพีเอสเทสเอาเรื่องว่ะ
เรียบร้อยฟิกเซอร์ก็น็อกโดนบูก็น็อกอะยิ่งกว่าเหนือเมฆคือเหนือหมอกครับตรงนี้ครับแล้วสต็อปน็อกดาวน์ไปตรงนี้พยายามจะม้วน
เฮ้ยเทสเล่นดีนะ
ice wall ดึงครับแล้วดึงขึ้นมาได้ด้วยตรงนี้แล้วมันนัวเนียนัวเนียกันอยู่เขาก็ไปวนดึงกันแล้วดึงตัว M79 ขึ้นมาอย่าให้เขาดึงตัว M79 ขึ้นมาได้แล้วยังได้อยู่ตรงนี้สต็อปขึ้นมาก็น็อกดาวน์อีกครับเป็นเทส1
สวยเฮ้ยเทส
2 3 4น็อกทางด้านของ阿拉สก้าไปแล้วเคโลโลน็อกใส่ทางด้านของ
โอ้โห ไอเดียว
เทส1 2 3 4แต่ซ้ำทางด้านของโดนบูไปได้แล้วเหลือฟิกเซอร์
โอ้โหโคตรเดือดตรงนี้โคตรเดือด
เป็นทางด้านของเคโลโลไปดึงใส่ทางด้านของ阿拉สก้ามาได้แล้ว PS Deal PS Deal มาช้าครับตรงนี้ครับช้าไปแล้วครับแล้วขอหน่อยเบิบบุ๊บบับบุ๊บบับว่ายังไง
เก็บ 3ไป
ปังให้ เพียดิว
3-1
โอ้โหเปิด โอ้เคโลโลกับดาวปืดโอ้โหเรียบร้อยเป็นอลาสก้ามาล้วงหลังเพอร์เฟกช็อตจบ4ไปตรงนี้นะโอ้
โอ้โห โอ้ย ได้มันอยู่ได้มันอยู่
โหยิ่งกว่าการเหนือเมฆคือเหนือหมอกครับทางด้านของสต็อปนะตรงนี้ครับ เมื่อกี้ใครแชมป์มาอ๋ออีอารีนา
อีโวนมาแล้วเฮ้ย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 น้องมึงเข้าบ้านเร็ว
แล้วเริ่มเห็นเลยครับเพอร์เฟกช็อตจากทางด้านของอีโวนครับ
ๆวนขับรถเข้าไปคนเดียวแล้วทิมคนเดียวเลย
มาแล้วสวัสดีน้องปิยนุชครับ
โอ้เจอกันอีกแล้วเจอกันตลอด
ถ้าอยากลงห้องพี่ตังต้องกดสนับสนุนใช่ไหมครับใช่ครับผม
เจอกันตลอด มาดูไฟนี้กันหน่อยมาอุ้ยไฟนี้น่าดูไฟนี้น่าดูมาก
มาแล้วจ้าแล้วขอยกมุมสูงตรงนี้หน่อยครับแล้วอีโวตกับโอ้โหแล้วเพอร์เฟกช็อตเหมือนรู้อ่ะคือตั้งโซนรอแล้วอ่ะ คือตั้งโซนรอเลยเกมที่เท่าไหร่แล้วเกมที่4แล้วครับผม
ไอดิวได้บาเลตเฮ้ย เฮ้ยไอดิวหัว
เกมที่4แล้วกัน
ให้เม็ดเดียวเลย
เรียบร้อยครับฟูกี้น็อกดาวน์ไปก่อนครับโอ้โหเพอร์เฟกช็อตชุดนี้มันดีจังวะแล้วเรียบร้อยครับ PSD ครับหัวแตกหัวแตกอย่างเดียวเลยว่ะเฮ้ยอะไรวะแล้วโจนาเททางด้านของสต็อปไปได้เหมือนกันเอาตัดไปดูในบ้านหน่อยตรงนี้แล้วมันนัวกันแล้วโจนะวนมา1ทีวน2ทีครับอ๋อเอ้ยคาตานะอ๋อไม่ใช่เป็นทางด้านของสต็อปเทรดไปตรงนี้เด็กหลงเข้ามาวิ่งวนซ้ายบนขวาแล้วเด็กหลงก็น็อกไปเหมือนกันแล้วกูดีอีกเข้ามาลูดหายหมดแล้วเป็นพีโวนฟีนิกครับจบ11เลยครับตรงนี้ครับแล้ว 4 kill
เฮ้ย โอ๊ยโอ้ย ไม่เสียใครเลย
โอ้โห FA จบ10ตามไปด้วยแล้ว4 kill จากทางด้านของ
โอ้
เพอร์เฟกช็อต
ไอดิว MVP เกมนี้
ไม่เสียใครด้วยครับแล้ว trade กันดีเหลือเกินครับดูคนละ kill ตรงนี้นะตังเท่จังอ่ะอ้าวพี่มันเท่อยู่แล้วครับน้องนะสวัสดีพี่ตังสวัสดีครับ
ไอดิวเปิดหัวเลยน่าจะเปิดตอนเขาแลกของหรือเปล่า
เป็นได้แค่พี่น้องโอ้ยไม่ร้องนะครับ
ทีนี้ เอามันไม่ดูไอ้ต๊อปมันดูอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยมันแวบๆเห็นมันแวบเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว เอาดิ
เอาแล้วทางด้านของ Perfect Shot ครับเจอกับใครเป็น VRN ครับตรงนี้ครับ
เพื่อนเอา หน่อย เอา ดาว
แล้วทางด้านเอ้า
เอา
โดนซ้ำเลยหรือเปล่าการ แล้วมีเพื่อนมา trade อยู่ครับยัง trade ได้ครับตรงนี้ครับยัง
สวย
trade ช่วยกันดีครับเป็นเทส1
ยังช่วยกันทันได้อยู่
2 3 4มา trade ได้แล้วเหลือทางด้านของคิวบิ๊กกับนโมตรงนี้แล้วสต็อปบอกมาดิ one on one โอ้โหมึงไม่รอใครเลยนะสต็อป
เทสเล่นดีนะเทสเล่นดี ไอ้ท็อปมึงไปเล่นคนเดียวเลยเหรอโอ้โห สวยเดียว
โอ้ย แล้วดิวนี่ไงโดนลากเรียบร้อยครับโอ้โห ไม่รอใครเลยครับเข้าแม่งอย่างเดียวครับทางด้านของสต็อปครับเรื่องมันร้อนอย่าห้ามพี่ใหญ่น้องตรงนี้แหละ VRN จบ7 ไปไม่น่าเสียครับทางด้านของ
โอ้ยท็อป
Perfect Shot ครับ ไม่น่าเสียทางด้านของสต็อปไปครับ
เลือดมันร้อนจริงๆไอ้ท็อปเนี่ยเลือดมันร้อนจริง
ขโมยแป๊บนะพี่ตังไม่ได้บอกว่าไม่ได้ไง
ๆถามว่ามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่เรื่องแย่นะตอนเวลาท็อปมันไปล้วงอะไรเงี้ยมันก็ไม่อยากห้ามไงพอห้ามปุ๊บน้องมันจะไม่เล่นเป็นตัวเองไงเข้าใจปะ จังหวะที่มันเข้าไปล้วงได้บางที มันอาจจะล้วงได้ไงแต่ว่าพอเราไปห้ามว่าอย่าเล่นนะอย่าเล่นเนี่ยคนเดียวเนี่ยอย่าเล่นถ้าท็อปมันบางเกมที่มันเล่นคนเดียวแล้วมันพลิกเกมเก็บหนึ่งเก็บสองมันก็ช่วยได้เยอะไง แต่อาจจะแบบ รัดกุมกว่านี้นิดนึงเหลือคนสองคนอ่ะแล้วเราได้เปรียบอยู่ก็พยายามเรียกเพื่อนเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพลาดหรือเปล่า
แข่งกี่โมงอ่ะพรุ่งนี้ประมาณกลับมาแล้วพี่ตัง
แล้วเราเจอใครอ้าวการไปน็อกเคโลมาได้เอ้ย
น่าจะเหนื่อยแล้ว แล้ว PS การครับ ไปน็อกใครมาตรงนี้
โอ้สามคนมา3-4ไม่ถือว่าลุม
บัมใส่ทางหน้าของ มาอีกไฟนี้มา3 เท่าแล้วแล้วโดนบูยังไม่มีใครไปเอ้าการเอ็กครับระเบิดน็อกทางด้านของเคโลไปเอ้าได้เปรียบ
เอ้าสวย
แล้วทางด้านของโปรเฟกช็อตโอ้ปาระเบิดหรือมึงยิงอะไรวะการมึงปาไกลเกินแล้วเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของเชส1
เอาสวยไอดีเทสมันตึงจังวะ
2 3 4ไปน็อกใส่ทางด้านของ 阿拉斯ก้ามาแล้วทางด้านของ
ไปน็อกอลาสก้ามาได้ 3-4
เฮ้ยเพอร์เฟกช็อตมึงจะเอาหมดทุกตี้ไม่ได้นะเฮ้ยโอ้โหเอาทุกตี้เอาทุกคนครับตรงนี้ครับแล้ว3คนตรงนี้3กับ4อีกแล้ว
โอ้โห
3 4 ไม่ถือว่าลมบูเวฟจบ4บุย
ไอดีโอ้การได้ว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
โอ้โห มึงจะเอาทุกตี้ไม่ได้นะเพอร์เฟกช็อตพี่ตังมาประจีนอีกไหมนี่ มาเดี๋ยวพี่ไป
โอ้โหเกือบตาย CG
อะไรวะ
เฮ้ยเดียวมึงจัดการดิข้างบน
ไปปีใหม่
<laughs> เอายิงฟรีเลยนะ
พี่กลับบ้าน
โหวงเราถ้าคุมได้วงเราน้องหาต้นไม้เล่นไอการ
มึงจะเกินมาดิ เฮ้ยล่วงเปล่าไม่ล่วงไม่ล่วง
ต้นไม้ต้นไม้เท่านั้นอย่าตั้งที่เดิมดันเข้าไป
โอ้โหแต่ดิวล่วงแต่ดิวล่วงไอ้ดาเลนมึงยิงน้องรักได้ไงดาเลนเดี๋ยวไล่ออกทีมแม่งเลยตรงนี้นะดาเลนนะ
เดี๋ยวไว้ต้นไม้ต้นไม้ขวามือ
ดาเลนยิงน้องได้ไงอ้าวแล้วเพอร์เฟกช็อตครับอยู่ในวงด้วยครับตรงนี้ครับ
ดันเข้าไปต้นไม้น่ะมีอยู่น่ะ
เป็นเพอร์เฟกช็อตที่อยู่ในวงแต่เจ้า CGGG มันอยู่
ก้อนหินน่ะอยู่ไว้ก่อนดิ
บนหลังคาโอ้โหแล้วมันใช้เนินเล่นไม่ได้ครับตรงนี้ครับแล้วเทส1
สวยอุ้ยดีเทสฟาร์มัสคมจัด
2 3 4 สวนทางด้านของเดชก๊อตน็อกดาวไป ตรงนี้
ฟาร์มัสเข้าหัวเลยว่ะ
แล้วการครับได้หินแล้วตรงนี้ครับรักกันหินหารักหินครับตรงนี้ครับนะกลายเป็นคนรักหินรักหินนะออกเสียงดีๆนะ
โอ้ ไอดีเทส เอาเรื่องจัด
รักหินครับนะตรงนี้นะกอดกันไว้เลยลูกแล้วเทส1
เอาสามแชมป์ต้องมาแล้วสามแชมป์ต้องมาแล้ว
2 3 4เก็บทางด้านของเดชก๊อตไป แล้ว CGGG ลงหลังคาไม่ได้แล้วครับตรงนี้ครับมีนะเอาแล้วเทส1 2 3 4โดนโมโม่กดไปครับตรงนี้ครับแล้วยังดึงได้อยู่นะทางด้านของเจ้ากายมาดึงได้อยู่แล้วตัดทางด้านของ CGGG ออกไปแล้วเหมือนจะตายวงเรียบร้อยครับตรงนี้ครับเสียชีวิตไปทั้งคู่ครับตรงนี้ครับแล้วกลายเป็นทางด้านของ BNG กับทางด้านของ
โอ้โหมันชุบกันดีมาก เอาการกดให้อยู่เพื่อนชุบคนหนึ่ง เอา สามแชมป์จัดไป
Perfect Shot Perfect Shot มึงจะเอา3แชมป์เลยเหรอ Perfect Shot 3แชมป์นี่บวกเข้าไปอีก14 kill 15 kill เลยนะตรงนี้ละบัมให้ตรงนี้ PS เดียวยังไม่โดนยังไม่ตายแล้วเจอทางด้านของ M79 บัมให้ทางด้านของไอเทส1 2 3 4 ตรงนี้แล้วยังไม่ตายตรงนี้
ลบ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 ดีๆ โอ้โหโอ้โห M79 ระเบิดโอ้โห โอ้โห
บัมให้ตรงนี้โอ้ยยังไม่ดาวโอ้ยหนังเหนียวก็จังหวะแล้วเรียบร้อย
M79
PS ดิวครับตรงนี้ครับเจอทางด้านของ
โอ้
M79 ไปการวิ่งมาโดนระเบิด
ไม่น่ารอดทั้งระเบิดทั้ง M79
ทางด้านของแรมเพจแล้วเหลือเทส1 2 3 4 คนเดียว1 2 3 4 5 6 ตรงนี้เรียบร้อยครับเพอร์เฟกช็อตจบอันดับ 2 ไป
อ้าว ไปถึงไม่ได้แชมป์ว่ะโอ้โห เสียดายว่ะ ท้าโถมเหลือเกิน
เป็นทางด้านของ BNG ครับเก็บแชมป์ไปในเกมที่4นะ
พลาดว่ะ มาได้แชมป์
เหนื่อย
เอาวะเดี๋ยวรอ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยตังเหนื่อย
4 คิวนะ
เดี๋ยวรอเกมที่5นะ เกมที่5เหลืออีก2เกมยังมีให้เดือดๆโอ้โหเล่นดีทุกเกมเลยนะ
2 เป็นทางด้านของ Perfect Shot ครับ12
วันนี้
คิว
เล่นดีทุกเกมเลยน้องต้องถามว่า test มาจากไหน พี่ก็เอา
9เป็นทางด้านของ YJ ครับ 0คิว
เพจ test เนี่ย มาจากใน ในเฟซพี่นี่แหละ
10 เป็นทางด้านของ FA ครับ1 คิว
ที่น้องเอามาโพสต์โปรไฟล์นั่นแหละพี่ก็ไล่ดูพี่ไล่ดูทุกคนเลยพี่บอกเลย
11 เป็น Phoenix Force นะ 0คิว
พี่ไล่ดูทุกคนเลย พี่ถึงบอกว่า ตัวตนที่แท้จริงอ่ะมันคือโปรไฟล์ไอ้ตรงนั้นอ่ะ ถ้าโปรไฟล์น้องแม่งใช่อ่ะพี่มองแวบแวบเดียวพี่รู้เลยว่าเอ้ยแม่งได้คนนี้โปรไฟล์นี้แม่งได้ว่ะ มันหมายเด็กคนนี้มันมีของแค่นั้นแหละ ก็น้องส่งมาเป็น900กว่าคนถูกไหมพี่ก็ไล่ดูอ่ะมันมี อยู่ประมาณมีแค่คนเดียวอ่ะมีแค่คนก็คือน้องคนนี้แหละพี่ก็เลยดึงมา test
อ้าวแล้วเรียบร้อยครับตรงนี้ครับ
เอ้า การมาเอามาอีกแล้วเพชรเอาสวย
เอลิโตะครับตรงนี้ครับ
มาเนิบเนิบมาเนิบเอาแล้วมีคนดีดมาเลยเหรอ
นะ solo player ปะเนี่ย นั่นมันคิริโตะหรือเปล่าวะ
CG ดีดมา
โหแล้วเป็นบูเวฟครับที่โดดมาตรงนี้
อ้าว อย่างนี้สวย
เรียบร้อยก่อนเลยวันโนคิวน็อกข้างหน้าของ阿ลาสก้าไปก่อนแล้วเคโลโลไปน็อกวันโนคิวมาได้ครับตรงนี้ครับ
เราต้องแจม เราชอบอยู่แล้ว มาแล้วครับมาแล้วลิงกังมาแล้วครับ
โอ้ยแล้วมีทางด้านของเพอร์เฟกช็อตวิ่งมาแล้วมุดมาแล้วมุดมาแล้วจังหวะนี้มุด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 มาแล้วไอ้2ตัวนี้นะตรงนี้เครื่องร้อนเหลือเกินแล้วเรียบร้อยครับ
<laughs> มุด เครื่องร้อนสต็อปกับเทส
พีไอจบไปเพอร์เฟกช็อตมาต่อโอ้โหมาแล้วสต็อปมาแล้วแล้วเจอเคียวฟัน
เอาสวย
ตรงนี้แล้วเป็น test 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วตรงนี้แล้วน็อกไปได้ตรงนี้เอาแล้วมา 3 รอบเอาแล้วระเบิดครับน็อกโดนบูไประเบิดการเอ็กมาลอยมาจากไหนไม่รู้แล้วเคโลโลน็อกดาวไปอีกหนึ่งเหลือทางด้านของ阿拉สก้าคนเดียว
เทสมันเอาอีกแล้วว่ะ เอาสวย เอาโอ้โห สวยคา มัน ช่วยกันดีเหลือเกินว่ะ
阿拉สก้าคนเดียวไอ้ตัวหนึ่งมันโหนสลิงตามมาแล้ว PS ดิวโหนสลิงตามมาแล้วไอ้นี่ไอ้ต๊อปตกดาวนะตกมึงดาวเลยนะพันเลือดไหมเลือดไม่พันเหรอเลือดไม่พันเหรอเขาเปิดโคโน่นี่ไงหาย2 หาย3อุ้ยกูไม่มีพันเลือดเลยเหรอโอ้โหใจมันร้อนแรงดั่งไฟว่ะ
ไอ้ต๊อปพันยาก่อนมึงพันยาก่อน โอ้โหไอ้ดีเทส โอ้ยสองคน โอ้ลูกซอง8นัด ใจเย็นโอ้โหมันจะเถื่อนไปไหนวะ
โคตรเอาโอ้โหแต่ยังดึงกันได้อยู่ครับโอ้โหพี่เอ็กซ์กูเสียวาบเลยช็อตเนี้ยเสียวาบแล้ว阿拉สก้าโดดลงข้างล่างก่อนครับตรงนี้ครับแล้วสต็อปอ้าวสต็อปอ้าวเปิดทางด้านของ阿拉สก้าไปเจ็บอยู่เหมือนกันตรงนี้แล้วไปใหม่แล้วเรียบร้อยครับเป็น
ไอเดียว เสร็จไอเดียวแน่นอน เอ๊เรียบร้อย
PS Deal ที่อยู่ข้างล่างตั้งแต่แรกครับตรงนี้ครับ
อ๋อ โอ้โหไวมาก
เกือบไปมึงเกือบไป
เฮ้ยมันเอาเรื่องจัด
Perfect Shot มึงเกือบไป ยิงใครอีกแล้ว Perfect Shot เบาได้เบานะหนูนะตรงนี้นะ supporter นี่ห้อง
เอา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 
มุมสูงหรือห้องมุมธรรมดาครับ
เอา เอาอีกเอาอีก
ห้องมุมนี้แหละครับ พี่
โอ้ย ดี ไอดีเทสนำแล้ว
มุมนี้แหละครับมุมที่ทุกคนเห็นอยู่นี่แหละครับนะมุมนี้แหละครับ
เขาเสียโคโน่แล้วเล่นได้
Perfect Shot มึงยิงใครอ๋อยิงทางด้านของโคโน่ไอ้ไหนไต่ขึ้นไปข้างบนวะตรงนี้กำเนตแล้วการกำเนต
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยตัวนี้กลับบัมอุ้ยเกือบตายตรงนี้
โอ้โห
แล้ว Perfect Shot เข้าไปแล้วดาเลนน็อกใส่แล้วโอซาก้าแล้วสต็อปไปน็อกซีโร่มาได้
เพิ่มสวย
ตรงนี้แรมเพจแล้ว KOG จบ 5 ไปเลยครับ ไม่ได้ดูไม่ทันบัมเขาให้ตรงนี้ล็อก2น็อก2ดึงทางด้านของ PSD มาดึงก่อน ตรงนี้แล้วสต็อปก็ดึงเหมือนกันแล้วทางด้านของเยลก็โดดมาเปิดโคโน่ใส่ก่อนหนึ่งทีแล้วเอ้ยสต็อปเอาไปได้ ตรงนี้ฟิลจะเอาเจ้าเคียวฟันเจ้าเคียวฟันแล้ว Perfect Shot เหลือ 3 เหลือ 3 แล้วดักวงทางด้านของทางเรียบร้อยครับ CNG โอ้แล้วมัน
ใจเย็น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 สวย สวยเออ
top 3 อีกแล้วครับทางด้านของ Perfect Shot ตรงนี้เจอกันทางด้านของ C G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  แล้วทางด้านของ FA ครับอ่ะดูกันมุมสูงกันอย่างนี้เลยครับตรงนี้ครับ
เฮ้ยวงเราได้อยู่นะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
วงเราได้อยู่นะ
เคียวหัวของพี่ไนท์ <laughs> หมูเค็มเก็บเคียวไปด้วย
เฮ้ยหาดีขึ้นมาซ้ายแล้ว
ตรงนี้ดูกัน 3 ทีมตรงนี้แต่เหมือนทางด้านของ Perfect Shot จะเสียเปรียบหน่อยครับตรงนี้ครับเพราะว่ามันที่โล่งเหลือเกินตรงนี้แต่เจ้าการเปิดใส่ทางด้านของโฟอาร์มไปนี่ไง
การเล่นฝั่งโอ้โหโดน
Netflix บอกยิงไม่ตายอย่ายิงครับตรงนี้ครับเจอทางด้านของ
คา 98เข้าไป
Netflix สวนหายไปเลยครับตรงนี้ครับเอ้าแล้วตัวเองก็ตายเหมือนกันตรงนี้เอ้าแต่น็อก 2 ดิวน็อก
เอาเฮ้ยไอดิว น็อกสองเลย
2ดิวน็อกใส่ทางด้านของเด็ดกอนและฮาร์ดี้ครับตรงนี้ครับโอ้โหแล้วพยายามจะเก็บ kill ต้องเก็บ kill แล้วน้องเก็บ kill ให้ได้มากที่สุดตรงนี้นะเก็บ
มันเล่นดีจัด
kill ให้ได้มากที่สุดครับเพราะว่าเหมือนมันจะขยับยากเหลือเกินครับเพราะว่าเขาตั้งโซนรอแล้วครับทางด้านของ
เล่นสไนดีมาก
FA ครับตั้งโซนรอแล้วแล้วก็เป็นทางด้านของ
อย่าเพิ่งตายดิวอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้คิว
CGG ที่มันอยู่ในบ้านอีกครับตรงนี้ครับแล้ว PSD เก็บไปได้
สวยได้มาสองคิว
2 kill ตรงนี้ Perfect Shot 8 90 kill แล้วบ้างป่านนี้แล้วดาเลนมี M79 อีกแล้วครับ CGG วันนี้ก็เล่นดีเหมือนกันนะเกมสุดท้ายน่าจะได้ลุ้นแชมป์ครับตรงนี้ครับนะ
ก้อนหินก้อนหินไอ้น้องต้องกระบองเพชรก้อนหินเล่นได้
แล้วยังไงยังไงบัมเขาให้นะดาเลนสต็อปบอกไม้เจ็บตรงนี้สต็อปน้องรักโอ้ยสต็อปน้องรักวิ่งกลับเข้ามาในโคโน่ก่อนแล้วนอนตรงนี้ทหารหมอบทหารราบครับตรงนี้ครับทางด้านของสต็อปทหารราบก่อนแล้ว
เออสวย อยู่ในวงแล้วใจเย็น
PSD โดนยิงไปเจ็บๆโฟอาร์มยิงสวนใส่ทางด้านของ CGG ไปเหมือนกันครับตรงนี้ครับแล้วบัมเขาให้ตรงนี้สต็อปสวนหัวทางด้านของโมโม่ไปตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับลุมยิงใส่ทางด้านของ
ต้นไม้เล่นได้ต้นไม้เล่นได้ข้างหลังอ่ะ สวย
CGG จบไปเอา top 2ครับ Perfect Shot ตรงนี้ 2-2ไม่ถือว่าลุมแต่ดิวมีเลือดไหมอ้าวยังมีเลือดอยู่ครับตรงนี้แต่ไม่ทราบว่าไอวอลมีเล่นหรือเปล่าแล้ว FA มี ice wall อยู่7 คน 7ลูกรวมกันโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแชมป์
แต่ Perfect Shot ไม่มีแล้วครับตรงนี้ครับ ไม่มีแล้วแล้วแต่เกรดเอ้า
เฮ้ยเอาดิดิวหัว
ดิวเวอร์ไอ้เหี้ยโป โปและเวอร์บัมเขาให้ระเบิด ตรงนี้สต็อปเฮ้ยมึงวิ่งเข้าไปได้ไงสต็อปสต็อปวิ่งเข้าไปแล้วตรงนี้ one on one one on one อยู่กับออกัสออกัสจะพยายามจะล้วงล้วงแล้วพีเอสดิวเก็บโฟอาร์ไปได้อ้าวแล้วตรงนี้โดดไปเสียเลือดเองทางด้านอ้าวเรียบร้อยไป Perfect Shot แชมป์เฉยเลย
เฮ้ย ไอดิวเก็บสี่เลย
โอ้โห
เก็บดาเลนเอ้ยเก็บ CG สองแล้วเก็บทางด้าน นี่อีกสองภาพไม่เต็มโทษที
จากเสียเปรียบมุมเสียเปรียบที่สุดครับกับพลิกมันได้แชมป์ได้ Booyah โอ้โห แล้ววันนี้กดไป3 Booyah
เอาเรื่องไอดิวเล่นดีป่ะ
คือ top 3หมด ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย top 5หมดเลย Perfect Shot เหมือนจะ top 3ทั้งหมดแล้วเหมือนจะมีหลุด
โอ้
top 3เกมหนึ่งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ
คนจัดรายการยังร้องโปรเลย
โอ้โห 13 kill ครับ วันนี้น่าจะปาไป100คะแนนนะกูดูจากทรงแล้ว
<laughs> โอ้เสียดายมันไม่ได้ทำภาพใหญ่
ถ้า 100คะแนนนี่คือสถิติใหม่ในห้องซ้อมเลยนะ
ให้ทุกคนดู
ห้องซ้อมของผมเลยนะ แล้วห้องซ้อมผมแม่งมีแต่ทีม Pro League ประเด็นอะ
เอามาให้เป็นสถิติใหม่หน่อยเนาะ เออ
ถ้า100คะแนนนี่คือแบบ ไม่เคยเป็นประวัติศาสตร์เลยนะ จารึกลง Guinness Book เลยนะตรงนี้นะ CGGG ครับที่ 33 kill ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอทัดตัง แต่มันเล่นดีจริงนะมันเล่นดีจริงวันเนี้ยเล่นดี
ถ้า100 คะแนนนี่คือ
เล่นดี
Amazing เลยนะผมบอกเลยแล้ว BNG ครับ1 kill นะที่4ครับ
เอาอ่ะ อีก 2 แต้ม
Perfect Shot 98 คะแนนครับตรงนี้ครับ
อีก2 แต้มน้องๆ แม้เป็นห้องซ้อมก็ถือว่ามันก็ยัง ได้เห็นนะเห็นเรื่องของการพัฒนาอยู่อะตอนเนี้ย
100 คะแนนแน่นอน
โอ้เป็นลูกตัวนี้นะ
100คะแนนแน่นอน ยิงกันเดือดจัดอ่ะแล้ว
นั่นไงบวกแล้วบวกแล้ว
Perfect Shot ครับยิงกับใครอยู่ตรงนี้แล้วเจอกับทางด้านของ FA
อาการลงมา
จะหยุดทางด้านของ
อาการจะไปค้ำหน้า
Perfect Shot ได้หรือเปล่าตอนนี้หยุดตอนนี้คะแนนไม่ถึง100นะ FA แล้วเรียบร้อยโฟอาร์มไปแล้ว1
เอาสวย
99 คะแนนแล้วครับทางด้านของ Perfect Shot ครับตอนนี้ครับโอ้โหนับคะแนน
โอ้โหเอาว่ะ
real time เลยกู พี่ตังโปรดกรุณาสนใจเม้นนิดนึงนะคะ
โซนกันดีมาก
ก็ใจเย็นๆสิครับ
ไอเดียวมึงอย่าห้าวเดียว
stream มัน delay นะ
มึงลงมามึงขึ้นมาก่อนเขาอยู่ข้างล่าง มันตั้งไอ้วอยากเนินอ่ะ
เกมที่เท่าไหร่แล้วเกมสุดท้ายแล้วครับเกมสุดท้ายนะฮะ
ข้างหลังก็มีตัวหนึ่งอ่ะ ข้างหลังก็มีตัวหนึ่ง
เกมสุดท้ายแล้วตรงนี้ครับ
นั่นไงหลังก็มี
ขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้ว
เห็นป่ะ ดีนะเทสอยู่ข้างหลังพอดี สวย
เรียบร้อยครับการครับไปน็อกโปรตุเกสมาได้แล้ว 3ครับ 100 คะแนนถ้วนๆครับตรงนี้ครับนะ100คะแนนถ้วนๆครับตรงด้านของ
แต่การ เล่นระยะประชิดเล่นได้อยู่การอ่ะ เอาไอเดียว
Perfect Shot แต่ดิวไปแล้วครับนั่นแหละเล่นโปนะ
เฮ้ยชุบการเออ
เล่นโปโอ้โหแต่เพื่อนมึง save กันดีเหลือเกินนะโอ้โห save กันยับเลยนะตรงนี้นะแล้วเขี่ยวฟันตรงนี้ของการแล้วใครเทส1 2 3 4มา trade ตรงนี้แล้วเรียบร้อยส่ง
เออ
FA จบไปโอ้โห
อยู่ครบอยู่ครบ
trade กันโคตรดี Perfect Shot
เอาไอ้ดิวเอาอีกแล้ว
เอสดิวครับไปน็อกใส่ทางด้านของซีโร่อีกครับตรงนี้ครับเอาแล้วครับได้ใจจัดแล้วครับตอนนี้ครับแล้วบูเวฟจบอันดับ8ไปตรงนี้แล้วทางด้านของ
โอ้โหจับสไน อ๋อ จับสไนไม่ได้เลยมันต้องตีอยู่แล้วเพราะว่าเล่นไม่ได้
Perfect Shot ดันเข้ามาอ้าวแล้วดันมาไม่พร้อมเพียงกันอย่าประมาทนะตรงนี้สต็อปโอ้โหนำหน้านำโด่งตลอดเลยว่ะโอ้กองหน้าตัวเป้าวะเนี่ยกูสต็อปเนี่ย โหแล้วสต็อปเข้ามาแล้วแล้วเขาดึงกันแล้วครับแล้วตรงนี้บั้มเขาให้ปาระเบิดเบรกตรงนี้แล้วสต็อปเข้าไปคนเดียวเพื่อนมึงยังไม่เข้าไปเลยพี่สต็อป
เอาตัวเปิดตัวเปิดตัวเปิด
โอ้เพื่อนมาตามไม่ทันหรือว่าสต็อปมันเร็ววะตัวนี้เอ้ยถอยก่อนถอยก่อนยังเห็นเพื่อนอยู่ตรงนี้วิ่งมาถอยครับตัวนี้เอาไม่ได้เอาตัวนี้แล้วกันอยู่คนเดียวเรียบร้อยเทส1 2 3 4 knock down ลงไปตรงนี้แล้วเปิดโคโน่ก่อนแล้วสต็อปให้ไป1
ชุบการชุบ
knock down ตรงนี้แล้วสต็อปยื้ออยู่แล้วสต็อป knock down ไปตรงนี้เป็นเยลก็อต
ไอ้ท็อปล่อ ท็อปล่อ
knock down ไปคืนเหมือนกันแล้วการมาพยายามจะดึงใส่ทางด้านของเทส1 2 3 4แล้วสต็อปตรงนี้ตายไป
สวยการ
แล้วการไป trade มาทางด้านของเยลก็อตมาได้ครับแล้วฟิลโดดเข้ามาอีกหนึ่งทีแล้วเขาดึงทางด้านของซีโร่ขึ้นมาได้ตรงนี้ทางด้านของการซ้ำไปครับตรงนี้ครับแล้ว
สวย
3-2ครับทางด้านของ Perfect Shot ครับตรงนี้ครับใจมันมาเกินหรือเปล่าครับตรงนี้ครับแล้วการน็อกดาวน์ไปเหลือทางด้านของ
ไอ้ดิว
PS ดิวคนเดียวตรงนี้แรมเพจน็อกทางด้านของการเอ็กไปแล้วยังไงแล้วยังไงดิวเอาทางด้านของแรมเพจไป1ดิวเอาไป2หรือเปล่าแล้วเรียบร้อย
เฮ้ย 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 อ้าว
Perfect Shot จบอันดับ7ด้วยครับตรงนี้ครับเอาแล้วครับผมนะตรงนี้นะ จับ PS หน่อยท่านจับแล้วครับนี่ไง มาตรงนี้ครับแล้วโหแล้วเด็กหลงโดนมาเจ็บจัดเด็กก๊อตบั้มเขาให้โอ้ยโดนระเบิดจากด้านของแรมเพจกันบั้มให้ตรงนี้ยังไม่โดนบุ้มโอ้ยยังไม่มีใครดาวยังไม่มีใครโอ้โหแล้ว
โอ้เกือบตาย โอ้โห โอ้
BNG มันเหลือ3นี่ว่ามันซุกกันไว้ 1 คนนะตรงนี้มองไม่เห็นขออภัยโอ้โหแล้วเด็กแล้วอีวอนโดนลุม
เอาชิบหายแล้วหลังมา โอ้โห
อีวอนนลุมโอ้ยอุ้ย เรียบร้อยครับตรงนี้ครับพังพินาศทั้งคู่ครับทำไปทำมาเป็นทางด้านของ BNG ครับโอ้โหแล้วลาทางด้านของฮาร์ดี้เหลือเลือดประติ๋วหนึ่งแล้วเรียบร้อยเด็ดก็น็อกดาวน์ไป BNG ตรงนี้
โอ้โห เฮ้ยฮาร์ดี้เก็บ3 มาแล้ว ฮาร์ดี้เก็บ3มาแล้วรอบนึง
BNG ซีโร่ล้มวงไหมยังไม่ล้มตรงนี้แล้วฮาร์ดี้เอาหน่อยน้องขอไฮไลท์ให้พี่หน่อยเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของ
โอ้โห BNG แชมป์
BNG ครับเก็บ double booyah ไปโอ้โหวันนี้มีแต่แชมป์เบิลว่ะ
เอาไงไปรุ่น BX สต็อปฉิวจัด
โอ้
ไม่วงมันเล่นไม่ได้ครับมันต้องรีบเคลียร์ทางนั้นก่อนต้องให้ไวแล้วต้องเคลียร์ให้ไวเลยยังไงเราก็ต้อง fight ทางนั้นถ้าจะไปต่อนะถ้าจะมองถึงแชมป์อ่ะ ก็ต้องวัดกับตรงนั้นให้ผ่านก่อน ถ้าเราช้าเราไป fight ช้าเงี้ยมันก็ เสียเวลาถ้า fight ยื้อกันนานๆก็ตายกันทั้งคู่ตายนอกวงกันทั้งคู่ นะอุ้ยภาพสวยมากเลย
โอ้วันนี้วันสุดสัปดาห์ครับผมนะอ่ะแล้วมาดูกันครับ
เฮ้ย มัน เรียงกันโอเคนะ
แงบแล้วเป็นทางด้านของ Perfect Shot ครับ107คะแนนเหมือนจะไม่มีใครถูกด้วยหรือเปล่าวะ
เออน้องมันตึงโอเค
107คะแนนครับวันนี้ครับนะ
เล่นดีจัดวันนี้
สดุดีครับ เดี๋ยวต้องพับจอกลับมาก่อนพับจอกลับมาต้องพับจอกลับมา นี่เลย สดุดี
<laughs> เอา
สดุดีให้กับทางด้านของ Perfect Shot ครับสดุดีเลยอ่ะต้องนี่
น้องช่วยกันใส่ดีแล้ว
ลงทุนพับจอกลับมาเลยนะผมลงทุนพับจอกลับมาเลยนะ โอ้ตรงนี้นะอ่ะพับกลับไปดูคะแนนต่อครับนะ
มัน ห้องซ้อมมันวันนี้มันมาก
สดุดีให้ทางด้านของ Perfect Shot ครับ107คะแนนครับคะแนนเถื่อนจัดเลยวันนี้นะไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมาครับตรงนี้ครับคะแนนเถื่อนเกินครับ
เล่นดีเล่นดี น้ำท่อมน้ำท่อมน้ำท่อม
โอ้โหเถื่อนจัดเลยวันนี้